ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นฟักแฟงของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ติดผลอ่อนนะคะ ติดลูกอ่อนหลายลูกแล้วนะคะ เราต้องเอาถุงมาห่อไว้นะคะ ไม่งั้น ก็จะมีศัตรูพืชนะคะ ก็จะเป็นแมลงวันทองนะคะ มาเจาะลูกนะคะจะทำให้ผลนะคะ บิดเบี้ยวเนาะแล้วก็ไม่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะศัตรูพืชของเราก็คือ กระรอกนะคะท่านผู้ชมกระรอกมากัดกิน ลูกอ่อนนะคะ แล้วก็ยอดเนาะก็เสียหายไป หลายลูกเหมือนกันนะคะ ก็ดอกตัวเมียกำลังจะบานนะคะเขาก็มากัดกินเนาะก็เสียหายไปหลายลูกเหมือนกัน แล้วก็เลยเอาถุงมาคลุมไว้นะคะ นี่ค่ะก็กำลังติดเป็นลูกเล็กๆนะคะ ถ้าเราไม่เอาถุงมาคลุมไว้นะคะก็จะ มีรอย แมลงนะคะมาเจาะเนาะแล้วลูกก็จะบิดเบี้ยวนะคะ ไม่สวยนะคะ ลูกนี้ก็คือห่อไม่ทันนะคะ ก็โดนเจาะไปแล้วเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรอยจุดดำๆอย่างเงี้ยค่ะ ข้างในก็จะเป็นไข่ขางนะคะ อันนี้เปลือกเขายังอ่อนอยู่นะคะ แล้วก็เลยเอาถุงมาคลุมไว้เนาะก็เลยไม่ได้ แย่ไปกว่านี้นะคะ ถุงแล้วก็เจาะรูระบายค่ะ ให้อากาศเข้าได้ แต่ว่า ไม่ได้เจาะให้ใหญ่มากนะคะ ถุงนี้ก็กัน กระรอกนะคะ แล้วก็แมลงวันทองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเถาของฟักแฟงนะคะ ที่เราปลูกในกระบะยางรถยนต์เนาะก็มีเถาเดียวค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็กำลังติดลูกติดดอกตัวเมียเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะถุงหลุดนะคะ เราจะต้องห่อไว้เนาะ เราห่อไว้แล้วลูกสวยมากเลยค่ะ ผิวไม่เสียเลยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งผสมเกสรไปค่ะสองดอกนี้ อันนั้นก็ผสมเกสรเมื่อวานค่ะ ลูกโตเร็วมากนะคะ เนี่ยค่ะ ผสมเกสรได้วันสองวันลูกก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศลูกใหญ่นะคะ ติดลูกแล้วค่ะ แล้วก็กำลังติดดอกนะคะ แต่เราไม่ได้บำรุงอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ฉีดพ่นฮอร์โมนไข่เลยค่ะ เพราะว่าหมดเราก็ยังไม่ได้ทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศสีดานะคะ ที่ใส่ส้มตำอะค่ะ ก็กำลังติดดอกนะคะ แต่ว่าต้นนี้ น่าจะเป็นโรคนะคะ ดอกเขาแห้งไปนะคะ ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเนาะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้บำรุงนะคะ ก็เลยจะเป็นสภาพนี้นะคะ ดอกแก้วมังกรนะคะ ก็ติดดอกประมาณเกือบ10ดอกนะคะ รอบนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะติดผลไหม เราก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะ ช่วงนี้สวนก็จะรกๆหน่อยนะคะท่านผู้ชม ไม่ค่อยมีพืชผักแล้วก็ฝนตกบ่อยนะคะ แล้วหญ้ามันขึ้นเร็วนะคะ เราก็เลยไม่ได้มาทำความสะอาดนะคะ ไม่ได้มาถางหญ้าเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ห่างหายจากการทำคลิปนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรให้อัปเดตเนาะ ก็ไม่ได้ทำคลิปลงคลิปหลายวันแล้วนะคะ พืชผักในสวนก็ไม่ค่อยมีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าฟักแฟงของเราจะโตเร็วไหมนะคะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ